ไอตกแล้วระวังพื้นลื่นนะคะพี่อุ
ไทยวิวตอนกลางคืนนี่สวยมากเลย
ใช่เหมือนโปสการ์ดเลยนะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมนิดหน่อยเองกลับบ้าน
ลมเย็นจังอากาศแบบนี้น่ากลัวนิดๆ
หนามากเลยนะพี่
นะถ้าฝนลง
อุทัยรู้สึกขนลุกเลยอะไม่เป็นไร พี่อยู่กับพวกเราเดินตามพี่เราเข้าไปดูกันเถอะ
ได้ยินเสียงกองไหม
ได้ยินครับมาจากด้านในไม่ต้องห่วง ผมจะเดินนำเอง
พี่อุทัยระวังนะ
โอ้น่ากลัวสมัด
เขาตีกลองไม่หยุดเลยนะครับ เสียงกลองเหมือนกำลังเรียกบางอย่าง
แต่ไม่รู้สึกน่ากลัวเลย ฉันยังขนลุกอยู่ดีค่ะ พี่อุทัยเราจะเดินผ่านพวกเขาจริงๆหรอ ต้องผ่านตรงนั้น
เหมือนมันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างค่ะ
ฉันได้ยินลมเย็นๆ แปลกๆด้วยนะ ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆ
นี่เหมือนเรียกฉัน
อย่าใจอ่อน นี่ไม่ใช่มนุษย์
ระฆังมันขยับเอง
รู้สึกวังเวงเนาะใครมาสั้นตอนนี้กันล่ะ
ท่านกำลังเตือนเรา มีวิญญาณถูกขังไว้ที่นี่
ฟังทั้งเป็น
คืนนี้ เธอจะไม่ทำร้ายใครอีก
เธออยู่ใต้พื้นวัดขอให้ปลดปล่อย
เสือน้อย ไม่ใช่แค่แมว มันคือผู้พิทักษ์
เสือน้อย ฉันได้ยินแล้ว เธอบอกว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะมีคนหนึ่งตาย
ได้ยินไหม มีคนร้องไห้ เตรียมใจไว้ คืนนี้มีบางอย่างรอ
ฉันเคยเห็นเธอในความฝัน เธออาจเป็นกุญแจไขปริศนา
นี่เธอบอกว่าอย่าเข้ามา
ถอยหลังไปก่อน
มันบอกว่า
เราอยู่
อดีตที่นี่เลือดเต็มพื้นนะโมพุทธายะเงี้ยว
ได้ยินไหมคือคนร้องไห้
ยังไม่ให้อภัย
นะโมพุทธายะจงกลับสู่นิพพาน
ไม่ ปล่อยฉันไว้วิญญาณจงออกไป ไม่
私は
เธอถูกสั่งไว้เพื่อหยุดโรคระบาดแต่กลับเป็นการสร้างคำสาป
ไม่ใช่ความผิดของเธอ ต้องปล่อยเธออย่างถูกต้อง
พุทธายะโหสิกรรมให้กันนะ
คงจบแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าเธอหลับสนิทอาจจะจบ แต่ฉันยังรู้สึกแปลกๆนะคะ
พี่อุทัยปลดปล่อยเขาแล้ว แต่ตำนานจะไม่จบ
จนกว่าจะมีคนได้ยินเรื่องนี้อีกครั้ง ยังเหลืออีกหนึ่งยังไม่จบ